สวัสดีค่ะ JK โน๊ะมีที่ดินติดคลองประแสร์ริมน้ำเขตแหลมท่าตะเคียน แปลงนี้นะคะเนื้อที่เกือบ 2 ไร่เลยค่ะ อยู่ในอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกท่าน ราคา 9,500,000 บาท ราคานี้ฟรีค่าโอนนะคะ เนื้อที่ 1 ไร่ 3 งาน 56 ตารางวาค่ะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ด้านหลังติดคลองประแสร์ ด้านหน้ามีรั้วคาวบอยด้วยนะคะ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะคะทุกท่าน ด้านหลังติดกับคลองน้ำค่ะ เป็นคลองน้ำไหลนะคะ ออกแม่น้ำประแสร์ค่ะ มีทางเดินไม้ไผ่ มีที่นั่งชมวิวชิลๆบรรยากาศแบบพักผ่อนสไตล์คาเฟ่ ร้านอาหารริมน้ำบรรยากาศได้หมดเลยนะคะทุกท่าน เหมาะมากค่ะสำหรับการทำเป็นบ้านพักส่วนตัว รีสอร์ท ร้านอาหารริมน้ำ ร้านกาแฟ ลานกางเต็นท์หรือเป็นแคมปิ้งนะคะ ที่ดินแปลงนี้ไม่ต้องถมค่ะ สามารถสร้างอาคารทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะทำเลอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลแกลงในระยะรัศมี 3.5 กิโลเมตร อยู่ใกล้กับโรงเรียนวิทยาสถาวรเพียง 1 กิโลเมตร และห่างจากตลาดสามย่านเพียง 2.2 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้ทะเล 16 กิโลเมตร สนใจติดต่อคุณประภาสได้นะคะ ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยค่ะ หรือสำหรับท่านใดที่ต้องการทุนหมุนเวียนในกิจการแบบเร่งด่วน สามารถปรึกษาคุณประภาสได้เลยนะคะ เพียงนำโฉนดที่ดินหรือบ้านมาทำการขายฝาก ดอกเบี้ยต่ำ อนุมัติไว อนุมัติเร็ว ต้องที่นี่ค่ะ ติดต่อสายตรงเข้าไปได้ตามเบอร์โทร หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ